สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือข่าวเช้าหัวเขียวเสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมณัฐพงษ์โมฮัมหมัดครับ
น้ำแข็งอารยาค่ะ
พัชธรวงศ์วันนี้ครับ
เรื่องน้ำท่วมเป็นไงเมื่อวานนี้
โอ้โห
ท่านนายกไปทำอาหารแจกเหรอ
ใช่ คือที่แรกจะไปน่านแพร่
ครับ
อ่า
สุดท้ายก็คือต้องยกเลิกแพร่ไป เพราะไปได้แค่
เอ่อ
อ๋อใช่
น่าน
ที่โพสต์ขอโทษด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็จากเหนือจรดใต้เลยนะ
อืม
ใช่
โอ้
เอ่อ เชียงรายแพร่น่าน
อ่า
อา
หรือว่าลงไปใต้กระบี่ภูเก็ต
ภูเก็ตอืม
ทำไมเขามีคนหายเหรอที่เหนือ
เขาตามหาผู้ว่ากัน
ผู้ว่า
ทำไมอ่ะ
แต่มา
หายเหรออ๋อมา
มาด้วย เดี๋ยวฟังท่านตอบก็คุณอนุทินใช่ไหม
อ๋อ
อืม
เออโอ้ใต้
เออ ถามไปว่าอยู่ไหน
ค่ะ
เออใต้ก็หนักใต้คุณชฎาก็ไปถามเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
อืม
ถามที่ภูเก็ต
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โหเดือดคุณผู้ชมอ่ะแต่ดูเรื่องนี้ก่อนเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขาจะมีคณะกรรมการพวกหมู่บ้านที่มีเขื่อนมีฝายมีอะไรเนี่ยผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยก็เป็นเป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำออกไปตรวจ
ครับ
ค่ะ
ออกไปตรวจปั๊บไปเจอคนร้ายฮะคนร้ายไปขโมยไอ้ชิ้นส่วนประตูระบายน้ำอ่ะ
แล้วมันไม่น่าจะใช่ครั้งแรกอะ คือมันหายไปจนแบบ
อ่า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 
จะไม่ไหวแล้วอะ
คือแกก็ระงับเหตุนะจับได้แล้วนะ
อา
จับได้แล้วมันจะหนี
อืม
จะหนีเสร็จปั๊บแกบอกแกยิงขู่
อา
ยิงอีท่าไหนไม่รู้มันเข้าหัว
แกบอกแกยิงขึ้นฟ้านะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
หรือยังไม่ถึงฟ้าดี
เออโทษโทษฟ้าฟ้ายังไงอ่ะอย่างนี้ก็ฟ้า
กึ่งกึ่ง เออ ใช่
เออแต่ว่ามันอาจจะมีคนขวางอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
หรือยังไงเอาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยครับเหตุเกิดที่คลองส่งน้ำหมู่เก้าตำบลปรือใหญ่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับผู้เสียชีวิตคือนายพานุวัฒน์ศิลาชัยอายุยี่สิบหกปีนะถูกกระสุนปืนลูกซองยาวยิงเข้าหัวเลยนะยิงเข้าหัวนอนเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าตำรวจสภ.ปรือใหญ่ครับสภ.ปรือใหญ่เนี่ยก็ไปถึงพบว่าอ้าวข้างๆศพก็มีของกลางนะเป็นอะไรอ่ะมันเป็นไอ้นี่คุณผู้ชมเป็นเหล็กชิ้นส่วนบานประตูระบายน้ำ
อืม
อ่านี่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 ไอ้มือหมุนเนี่ยนึกออกไหม
อ๋อ
หมุนเวลาเขาเปิดปิดไอ้บานระบายน้ำอ่ะอ่านี่แหละนี่แหละนะครับขณะที่ผู้ก่อเหตุนะครับคือนายบุญธรรมปรือปรังผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่หลังเกิดเหตุนะก็ไม่ได้หนีนะท่านก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำบุญธรรมเนี่ยผู้ใหญ่บุญธรรมว่าไงเนี่ยโอ้โหน่าเครียดเลยผู้ใหญ่บุญธรรมท่านบอกโอ้โหนอกจากผมจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคุณนักข่าวผมเนี่ยเป็นประธานควบคุมการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรของอ่างเก็บน้ำห้วยสาลามีหน้าที่ดูแลการบริหารจัดการน้ำหกตำบลเนี่ยที่ผมทำคืนเกิดเหตุตีสองได้ยี่สิบสี่สิงหาคมครับท่านก็บอกท่านแวะไปนี่นี่มาดูเลยนี่เห็นไหม
เออเออเออใช่ อืม
มันทุบทุบปูน
โอ้โฮ
แล้วเอาชิ้นส่วนไปเนี่ยท่านไปตรวจคลองส่งน้ำคนร้ายมันมาขโมยเหล็กบานประตูระบายน้ำที่เบิร์ตว่านะครับคืออย่างที่น้ำแข็งบอกคือมันมาบานนี้เสร็จปั๊บมันไปบานโน้น
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้ไปอีกบานหนึ่ง
โอ้
ถึงบอกไง มันไม่ได้ทำครั้งแรกไง
อันนี้แหละแล้วยังจับตัวไม่ได้ปรากฏว่านะครับไปเจอคนร้ายกับเพื่อนมากันอีกสองคนรวมเป็นสามคนนะครับกำลังทุบอยู่เลยไอ้ปูนที่แตกเมื่อกี้
โอ้โฮ
ทุบประตูส่งน้ำอยู่
อ๋อ เจอต่อหน้าต่อตาเลย
เออเจอตอนนั้นหยุด หยุดผู้ใหญ่บอกหยุดกลุ่มคนร้ายเอาไงไหมกลุ่มคนร้าย หยุดแหละแต่หยุดแต่เอาเหล็กวิ่งมาตีแก
อ้าว
อ่ามาตีผู้ใหญ่บ้านแกบอกอีกหยุดอีกไม่งั้นจะยิงนะอ่าเหมือนจะระงับเหตุได้มันก็หยุดอีก
ครับ
หยุดอีกปั๊บเนี่ยคราวนี้จะโทรแจ้งตำรวจมันคงเห็นผู้ใหญ่บ้านจะโทรแจ้งตำรวจมั้งคราวนี้จะวิ่งหนีวิ่งหนีท่านบอกว่า ท่านผู้ใหญ่บ้านตั้งใจจะยิงขู่กระสุนมันพลาดอ่ะ พลาดไปโดนเนี่ยตายคนหนึ่งอีกสองคนมันหนีไปได้ฟังแกเล่าหน่อยสิ
เขาก็ยังทุบต่อไหมครับหรือยังไงครับ
ไม่ได้ทุบเขาเขาจะเอาเหล็กทุบผมเขาจะเอาเหล็กสู้กับผม
คนนี้ อ๋อ อ๋อ
ผมบอก ถ้าไม่วางเหล็ก ผมยิงเลยนะเดี๋ยวผมโทรหาตำรวจก่อนค่อยมาเคลียร์ผมก็โทรหานี่เลยโทรเสร็จ
ครับ
เขาก็วิ่งวิ่งหนีขึ้นข้างบนบอกว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวผม ยิงนะว่างี้เขาก็วิ่งขึ้นเนินนะผมยิงขึ้นผาอย่างนี้แหละยิงขึ้นไปเนินอย่างนี้มันวิ่งเข้าไปเนินมันก็สูงเหมือนกัน
ครับ ครับ
อ่ะพอมีคนตายนักข่าวต้องไปดูบ้านคนตายหน่อยละครอบครัวเขาก็เตรียมสถานที่จะจัดงานศพอ่ะเนาะ ก็ได้คุยกับนางสังวานศิลาชัยอายุห้าสิบหกปีครับแม่ของผู้ตาย เล่าบอกว่าคือคือแม่เขาแม่เขาก็บอกว่าลูกเขาไม่ใช่คนดีเลยนะ
อืม
เออถ้าบางข่าวจะบอกโอ้โหยิงทำไมลูกฉันคนดี
แสดงว่านี่ไม่ได้ปกป้องลูก
อา
ไม่คือบอกบอกเล่าหมดเลยบอกลูกฉันเนี่ยขโมยแม้กระทั่งกระปุกออมสินนักเรียน
โอ้
อืม
ในศูนย์เด็กเล็ก
แม่ก็รู้ โอ้
ถูกดำเนินคดีมาแล้วแล้วลูกก็ย้ายไปทำงานที่อื่นอยู่พักหนึ่งนี่เพิ่งกลับมาอยู่บ้าน
ค่ะ
แม่บอกลูกติดยา ไม่เคยอยู่ติดบ้านหรอกมันออกไปตะเวนขโมยของเขานี่แม่พูดเองเลยนะ
อืม
คือแต่แม่บอกว่า ลูกฉันไม่ใช่คนดีลูกฉันผิดแต่ผู้ใหญ่ทำแรงไปป่ะ
คือในมุมแม่
อ่าธรรมดา
ลูกก็เป็นลูกอะต่อให้ดีไม่ดีอะ
อ่าใช่
แต่ความเป็นลูกไง
อ่า อ่าก็ผิดก็ส่งตำรวจดินะทำไมยิงกันตายอ่ะแม่ว่างั้นนะครับแม่เล่าต่อบอกว่าคืนเกิดเหตุเหมือนมีลางยังไงแม่คืออย่างนี้คือบ้านเขาก็ลูกก็เขาก็ยอมรับว่าลูกเขาไม่ไม่ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่อยู่แล้วนะคือ คือผัวเนี่ยทะเลาะกับลูก ทะเลาะกับลูก ผัวประมาณแบบอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
เว้ารุนแรงมันแรงอยู่จ้ะเป็นหยังคือบ่จับ
เฮ้ย มึงเก็บผ้าเก็บของออกไปเลยมึงไปหางานทำคือประมาณแบบเอ้ย
ส่งตำรวจแล้วก็ ไปดำเนินคดีให้เพิ่น
ไล่ไปเป็นคนดีไปไปหางานทำไปอะไรซะโอ้ทะเลาะกันครับผัวกับลูกทะเลาะกัน
แม่นบ่ แม่นบ่
สามีหลุดปาก
ขโมยนี่มัน
หลุดปากบอกครั้งนี้กูจะพูดกับมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ยิง
นี่
โอ้แม่บอกโอ้ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆลองฟังแกเล่าหน่อย
เป่าน้ำแห้งนี่มันแห้งอยู่จ้ะเป็นอย่างคือบ่จับส่งตำรวจแล้วก็เอาไปดำเนินคดีของเพิ่นแม่นบ่ ความรู้สึกได้นี่ บัดหันมันไปเฮ็ดผิดแม่นบ่ ผิดลักขโมยนี่มันก็แม่นอยู่เป็นหยังต้องถึงยิ่งขากันนำ มันโหดเกินไปเด้นี่ จ้ะ โหดแห้ง
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยก็ก็สอดคล้องนะชาวบ้านก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยมักจะขโมยของ
เป่าน้ำแห้งนี่มันแห้งอยู่จ้ะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนจริงนั่นแหละชาวบ้านก็ถึงขั้นแบบว่าต้องป้องกันตัวเองจะทำยังไงครับนี่ครับที่เห็นภาพเนี่ยคือชาวบ้านเขาไปซื้อมาติดกันเองนะกล้องวงจรปิดเนี่ย นะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาผู้ใหญ่บ้านนะยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาก่อนก็ไปสู้คดีเอาแล้วกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและยิงปืนในที่สาธารณะแต่ผู้ใหญ่บ้านปฏิเสธข้อหาฆ่านะครับแล้วก็จะใช้ตำแหน่งประกันตัวซึ่งท่านก็ได้ประกันตัวไปแล้วเพราะท่านก็ไม่ได้หนีนะฮะ